สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงคำว่า Tacit knowing ครับ ซึ่งแปลว่าการรู้ฝังลึก คำคำนี้เนี่ยถูกนำเสนอโดยไมเคิล โพลานีครับ ซึ่งเป็นนักสหวิทยาการชาวฮังการีครับผม ท่านเนี่ยได้นำเสนอแนวคิดนี้เนี่ยผ่านหนังสือที่ชื่อว่า The Personal Knowledge แล้วก็หนังสือที่ชื่อว่า The Tacit Dimension นะครับ ประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ไมเคิล โพลานีนะครับบอกไว้ว่าเราสามารถรู้มากกว่าสิ่งที่เราสามารถบอกมันออกมาครับ สิ่งที่ไมเคิล โพลานีพูดออกมาตรงนี้นะครับ ถ้ายกตัวอย่างให้ชัดก็คือว่ามีนายกกับนายขอนะครับสองคนนะครับ นายกกับนายขอเนี่ยไม่รู้จักกันมาก่อน ไม่เคยพบกันมาก่อนนะครับ และเราเองเนี่ยก็เดินทางไปหานายกครับ พยายามจดจำหน้าตารูปร่างหน้าตาของนายกว่าเป็นอย่างไร จากนั้นเราก็เดินทางไปหานายขอครับ แล้วก็พยายามอธิบายให้นายขอฟังว่านายกเนี่ยมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้ จมูกแบบนี้ ปากแบบนี้ คิ้วแบบนี้ ทรงผมแบบนี้แหละนะครับ นายขอก็พยายามจินตนาการตามครับ แต่ท้ายที่สุดครับ ภาพที่เราจำได้กับภาพที่นายขอพยายามจินตนาการมาเนี่ย มันไม่เหมือนกันสักทีเดียวนะครับ นั่นหมายความว่ามีบางสิ่งที่ผิดพลาดหรือเป็นช่องว่างบางอย่าง ที่ทำให้คนเราไม่สามารถถ่ายทอดสิ่งที่เราเห็นถ่ายทอดสิ่งที่เรารู้สู่คนอื่นได้นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยไมเคิล โพลานีเรียกว่าเป็นการรู้ฝังลึกนะครับสำหรับวิธีการที่สามารถถ่ายทอดนะครับ การรู้ฝังลึกของเราไปสู่การรู้ฝังลึกของคนอื่นได้นั้น เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาพูดกันว่าไมเคิล โพลานีนั้นยกตัวอย่างไว้ว่าอย่างไรครับ